สวัสดีครับ วันนี้มาดักปลาซิวอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่เว้นไปประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆเนี่ยลงยังไม่ถึงนาทีนะครับ เต็มเลยครับเนี่ยปลาซิวหางแดง ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ เอาใกล้ๆนะครับนี่กำลังเข้าครับเห็นไหมฮะ เยอะมาก นะวันนี้จะ ดักสักรอบหนึ่งก็พอ นี่กำลังเข้าไปเลยครับโอ้โหเข้าไปแล้วครับ เนี่ยฮะ ดูกันชัดๆหลังเดียวนะครับเนี่ย นี่ขึ้นมาแล้วก็มี นะฮะ เยอะมาก นะจะดักไว้สักชั่วโมงหนึ่ง นี่แห่เข้าไปละ โอ้โห สุดยอดเลยครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับ หลังเดียวก็เกินพอ EP7 ครับนะ EP นี้ ดูที่ว่าจะปังเหมือน EP อื่นๆไหม รอบเดียวครับ1 ชั่วโมงเต็มๆขณะนี้เวลา 14:18 น.ครับ เนี่ยขึ้นมาแล้วครับข้างบนเต็มเลย นี่หลังเดียวหลังแรก หลังที่4นะครับ เยอะมาก เห็นไหมครับ นี่เพิ่งลงไปไม่ถึงนาที ไม่ถึงนาทีจริงๆนะครับ น้ำก็ลงค่อนข้างเยอะแล้วก็ แต่ก็ ยังเข้าดีเหมือนเดิม ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับเห็นไหมครับปลาซิวหางแดงล้วนๆครับ นี่ฮะ เยอะจริงๆลงทีไรก็ไม่ผิดหวังนะครับตรงนี้ รอผลครับอีก1 ชั่วโมงนะครับ มาดูกันว่าจะปังเหมือนเดิมไหม